สายันสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Bangkok Esports ทั้งหลาย วันนี้กลับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่วงข่าวที่น่าสนใจประจำวัน โดยในวันนี้เนี่ยเราก็มีข่าวที่จะเรียกได้ว่า Fight for Mom ก็ว่าได้ นั่นก็เป็นเพราะว่า pro player ชาวไทยในเกม Wild Rift โดนโปรชาวต่างชาติล่อถึงบุพการีในการแข่งขัน แต่สุดท้ายเขาก็กู้หน้าได้สำเร็จ จนคว้าแชมป์มาได้อย่างสวยงาม เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นอย่างไร เราลองไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย รู้สึกอ่อนล้าหรือไม่สดชื่นกันหรือเปล่าครับ เพิ่มโฟกัสในการเล่นเกม การเรียน การทำงานกันง่ายๆ ลองดื่ม G Fuel สิครับ 15 แคล ไร้น้ำตาล ได้ผลจริง อร่อยติดปาก มีรสชาติให้เลือกกว่า 30 รสด้วยกัน แม้แต่สตรีมเมอร์ระดับโลกยังดื่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ของพร้อมส่งทันทีไม่ต้องรอ สั่งเลยได้ที่ Shopee ร้าน GN Official กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นในการแข่งขัน Esports ของเกม League of Legends Wild Rift ในทัวร์นาเมนต์ที่มีชื่อว่า Southeast Asia Icon Series 2021 Summer Super Cup โดยรายการนี้ถือว่าเป็นรายการสำคัญ เป็นหมุดหมายของการออกสตาร์ทในการจัดการแข่งขัน Esports ในเกม League of Legends มือถือเลยล่ะครับ ที่จัดแบบ International ในโซน SEA ของบ้านเรานั่นเอง แน่นอนว่าก็มีทั้งทีมไทย ไต้หวัน เวียดนาม และก็ประเทศอื่นรวมอยู่ด้วย เพื่อมาประชันฝีมือในครั้งนี้กันอย่างเข้มข้น และดูเดือดมากเลยล่ะครับ ซึ่งตัวแทนของไทยนั้นก็เป็นทีมที่ทุกคนน่าจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันอย่างดีอยู่แล้ว อย่างทีม EVOS กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ก็ได้เข้ามีส่วนร่วมกับรายการครั้งสำคัญนี้ด้วยเช่นกันล่ะครับ โดยทีมจากไทยเราเองนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีม EVOS ที่หากมาดูรายชื่อนั้น ทุกคนจะต้องคุ้นชื่ออย่างแน่นอนล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็น G4 ผู้เล่นเลนกลางประจำทีม ซึ่งหากใครที่ไม่รู้นั้น เขาคือคนไทยที่ได้ประมือกับเฟเกอร์มาแล้วนะเมื่อตอนเล่นในลีกของเกม League of Legends PC มาก่อน เรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยครับชายผู้นี้ อีกทั้งยังได้โค้ชที่คร่ำหวอดในวงการมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพี่ lloyd หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าจานลอยสไตล์นั่นเองครับ ที่เปลี่ยนจากตำแหน่งผู้เล่น carry สุดโหดมาเป็นกุนซือของโค้ชให้กับทีม EVOS ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องของพี่ lloyd นั้น เราก็ทำประวัติของเฮียแกไว้แล้วนะครับ ซึ่งเฮียแกก็เล่าจากปากตัวเองไปแล้ว ตามไปดูกันได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวแทนจากไทยเราอย่าง EVOS ก็ผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศ เป็นความหวังของหมู่บ้านไทยเราอย่างมาก ที่จะคว้าแชมป์ SEA ในการแข่งขันครั้งแรก ในระดับนานาชาติที่จะจัดขึ้นของ League of Legends Wild Rift ซึ่งพวกเขาต้องมาเจอกับทีมวันเต็งแชมป์อีกทีมของไต้หวันด้วย และก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นเกมที่สูสีอย่างมาก คุ้มค่าคนดูอย่างเราเหลือเกินละครับ แต่จนแล้วจนรอดก็เป็นทีมไทยที่สามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จ ให้กับชาวไทยได้ภาคภูมิใจกันอีกครั้ง ว่าพวกเราเนี่ยแหละคือแชมป์แห่งโซน SEA โดยจุดพีคของประเด็นนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเฮียลอยของเราได้มีการโพสต์รูปภาพ หลังจากที่ได้แชมป์มาแล้ว โดยมันเป็นภาพที่เขาถ่ายคู่กับ G4 ว่าเป็นแชมป์ที่พวกเขาภูมิใจด้วยกันมากๆ สิ่งสำคัญก็คือกอบกู้ศักดิ์ศรีสำเร็จ #FightForMom ซึ่งเมื่อเราดูภาพดีๆ ก็จะเห็นว่ามีรูปแชทใส่กรอบสุดป่านที่มาพร้อมกับพวงมาลัยอย่างกับจะไหว้วันแม่อยู่ ซึ่งหลายคนอาจจะงงกันว่ามันคืออย่างกันนะจานลอย โดยเมื่อเราซูมเข้าไปดูนั้นก็จะพบว่ามันเป็นประโยคที่ G4 แชทคุยกับผู้เล่นทีมวันอย่างไบย่าผู้เล่นเลนกลางของทีมวันโดยในบรรทัดสุดท้ายนั้น ผู้เล่นจากไต้หวันคนนี้ได้เขียนคำว่า Your mom ready die ออกมาด้วย ซึ่งคงไม่ต้องแปลใช่ไหมล่ะครับว่ามันหมายถึงอะไร แน่นอนมันก็หมายถึงแม่ของคุณมึงเสียชีวิตนั่นเองล่ะครับ และนี่เองอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมพี่ lloyd ถึงได้มีการแคปแชทนี้มาแล้วบอกว่ากอบกู้ศักดิ์ศรีสำเร็จหลังจากที่ได้แชมป์เมื่อตบทีมวาน 3-2 เป็นแชมป์นั่นเองครับ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีการแชร์ต่อๆกันไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ บางก็มองว่ามันเป็นเรื่องขำๆน่ะและการเจอกันของทั้งสองทีมนั้น จากในภาพมันน่าจะเป็นตอนแข่งจริง น่าจะเป็นเพียงแค่การตอนซ้อมเท่านั้น เพราะชื่อที่ขึ้นของ G4 เล่นตัวทริสซาน่าอยู่ ซึ่งเมื่อเราดูในประวัติตอนแข่งรอบชิงนั้นเฮียแก่ก็ไม่ได้ทริสซาน่ามาเล่นเลยด้วยซ้ำจึงเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องเป็นตอนซ้อมกันเฉยๆ แล้วอาจจะเป็นเพียงแค่การคุยเล่นเท่านั้น เรื่องนี้เราก็ไม่รู้แน่ชัดนะครับ ไม่ได้ฟันธงแต่อย่างใดทว่าก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันที่ไม่ค่อยเห็นด้วย และบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอ และอยากให้ทางต้นสังกัดมีมาตรการจัดการผู้เล่นคนนี้สักหน่อย ที่มาด่ามหาเทพ G4 คนนี้ ซึ่งสุดท้ายนั้นเรื่องราวก็จบลงด้วยดี เมื่อพี่ lloyd ได้มีการโพสต์อีกรูป พร้อมกับบอกว่าทางตัวของไบย่าได้มีการขอโทษทาง G4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทาง G4 ก็ตอบรับ และทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนั่นเองครับ เรื่องราวนี้ก็นับว่ายังโชคดีที่เป็นเหมือนกับการหยอกล้อกันเล่นสนุกๆของนักกีฬาทั่วไปเท่านั้น ไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจริงจังแต่อย่างใดทว่าทางที่ดีการพิมพ์ด่า pro player คนอื่นแบบนี้ ก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก หากใครที่กำลังอยากเป็น pro player ก็อย่าได้คิดคึกคะนองไปด่าพ่อล่อแม่คนอื่นเขานะครับ บางเรื่องอาจจะไม่ได้จบสวยงามแบบนี้ก็ได้นะอย่างเช่นกรณีของกูกูที่ไปพิมพ์แชทด่าเชื้อชาติชาวจีน จนโดนสาปส่งยาวๆเลยล่ะครับ กว่าจะหายได้เนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารของเราในวันนี้ ก่อนจากกันไปก็ขอแสดงความยินดีกับทีม EVOS อีกครั้งนะครับ ที่ได้แชมป์มาเช่นกัน ส่วนเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบการอัปเดตข่าวสารแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็ฝากช่วยกดไลค์สักนิด sub ช่องอีกสักหน่อย จะเป็นพระคุณมากๆเลยล่ะครับ ถ้ายังไงพบกันใหม่เร็วๆนี้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ